สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ลงมาอ่าหน้าแต่เช้าเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็มาพบกับออมน้ำโชคกับอูน้ำชัยครับคลิปนี้ผมก็สิมาตามแนวทางตัวเลขสิบหน่วยบนแอดเพ็ญครับงวดว่าหันเพิ่นเข้าหกครับท่านผู้ชมเลขออกสี่หกบนเนาะออมน้ำโชค
แม่นค่ะ
นี่แหละครับเลขเล่าเสียดายเนาะ
แม่นค่ะ
ที่สาวใจดีเพิ่นก็อยู่บ้านห้วยยางนี่เนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นหมานเลขเล่าเพิ่นให้เก้าห้าออกตัวเลย
เก้าหนึ่ง
ออกเก้าหนึ่ง อูน้ำไส้กับติดสามอีกแล้วครับท่านผู้ชมบ่ให้สามศูนย์โอ้เสียดายครับครับท่านผู้ชม แสดงว่าพี่สาวใจดีนี่เพิ่นจะถนัดเลขล่าง อูน้ำไส้จะถนัดเลขบนเป็นสูตร ผมบ่ได้ว่าถนัดบนหรือล่างหรอกครับ แต่ว่าสูตรสูตรจะไปบนมากกว่าของอูน้ำไส้ครับเพราะเบิ่งอยู่นี่เลขติดบนหลายกว่าติดล่างเผลอๆมีแต่บนครับบ่พลาดจักเที่ยแล้วก็จับคู่มีเข้าที่เดียวส่ำนั้นแหละครับ เอางวดนี้จะลองเบิ่งอีกครับท่านผู้ชมบ่ยอมแพ้ครับก็เบิ่งเป็นแนวทางตัวเลขเนาะนี่แหละครับมื้อนี้ก็ลงมาแต่เช้าแน่ลงมาเฮ็ดหยังออมน้ำโชค
ทำยำค่ะ
ยำวุ้นเส้นครับทำยำวุ้นเส้นอยู่บ้านแม่น้ำเสียแหละครับแม่เง่ก็สิเป็นคนปรุงนี่เนาะบ้านนี้
<chuckles> แม่นค่ะ
ออมน้ำโชคเป็นคนเฮ็ดหยัง
ปอกผักค่ะ
ปอกผัก ปอกผักปอกอ่าเตรียมวัตถุดิบไป
<chuckles> ค่ะ
แม่เง่เป็นคนเฮ็ดนี่แหละครับค่ะแม่เง่กับแม่เง่ก็ลงมาเฮ็ดแนวกินตลอดเลยครับท่านผู้ชมกับออมน้ำโชคหลังจากที่มาจากบ้านห้วยยางก็ได้ลงมาเลยเนาะ
ค่ะ
<laughs> นี่แหละครับก็จังให้สมกับเงินเดือนเนาะเห็นบ่
ค่ะ แม่น
นี่แหละครับเพราะว่าแม่เง่ก็ได้ซุเดือนจากแม่น้ำเสียเนาะครับเพิ่นก็เลยได้ต้องลงมาเฮ็ดแนวกินให้กินสมกับเงินเดือนครับนี่แหละครับเอากะถือมาแบบนี้เนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเบิ่งเป็นแนวทางตัวเลขไปพร้อมครับมื้อนี้ลงมาแต่เช้าแน่ครับผมตามแนวทางตัวเลขไปเรื่อยครับนี่แหละครับแอดเพ็ญสิบหน่วยบนพิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขครับนี่แหละครับลงให้ด่วนๆครับผมคุณน้ำชัยกับพยายามหาวิวนะครับถ่ายแต่อยู่หน้าบ้านหลังบ้านอะไรก็มีแต่วิวเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเลยพามาอ่าทงไฮ่ทงนาวิวป่าเขากกตาลใหญ่ๆแหละครับทางหน้าก็จะเป็นสาเด้อครับท่านผู้ชมนู่นนะครับเดี๋ยว อ่า มื้ออื่นเนาะจะไปอุลตราซาวด์อีกครั้ง
อืม แม่นค่ะ ไปหาหมอมื้ออื่น
ครับ ไปหาหมอครับ นี่แหละครับ ออมนำโชคบ่มีแผลหยังดีเนาะ
ช่วงแรกแรกแพ้อยู่ค่ะ
แต่ว่าตอนท้องใหญ่นี่บ่มีอาการเลยเนาะครับ
บ่ค่ะ
โอ้
มีแต่ปวด
พี่ตะปวด
ตีน
ปวดตีนครับนี่แหละครับเดี๋ยวถ่ายคลิปจะนำเสนอสินค้ากาแฟคือเก่าเด้อครับท่านผู้ชมฝากติดตามถ่ายคลิปให้ผมด้วยนะครับขออนุญาตอ่าขายของถ่ายคลิปครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับเอาผมจะพาไปเบิ้งตัวเลขอยู่เทียงหน้าทางหลังอูน้ำชัยแหละครับไปสรุปแนวทางตัวเลขนำกันครับเดี๋ยวคลิปที่สองจะเป็นเซียนสำนักใดผมจะเรียบลงด่วนๆให้ครับมื้อนี้ก็อยู่บ้านเนาะครับบ่ได้ออกไปไสก็ได้ลงคลิปตาเว้นอยู่ครับเดี๋ยวเรารอวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ผมว่าก็สิพาออมน้ำโศกกลับบ้านอีกครับลองเบิ่งเนาะไปหาวิวทางพุ่นแน่เปลี่ยนบรรยากาศครับนี่แหละครับทางพุ่นเขาเจ้าเฮ็ดมันเดียวออมน้ำโศก
แม่นค่ะ
แต่ว่าฝนตกเพลงใดมัน
โอ้ มันนี่ก็ คันบ่ขุดนี่ก็สิเน่าล่ะค่ะ อยู่ใกล้ห้วย
โอ้พูดไปบ่นี่
ทันขุดค่ะ
รอยมันแห้งติ
รอต่อไปค่ะ ถ้าฝนบ่ตก
โอ้ต้องรอฝนอีกคันฝนตกมันขุดยากเนาะออมน้ำโศก
แม่นค่ะ มันเละ
มันเละครับนี่แหละครับอ่าตามกันต่อส่วนต่อครับสำหรับแนวทางตัวเลขเอาไปเบิ้งน้ำกันได้เลยครับเอาครับท่านผู้ชมแอดเพนครับสิบหกกรกฎาคมหกสิบแปดครับสิบหน่วยบนครับผมสำหรับแอดเพนเนาะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองครับนะครับออมน้ำโศกมักตัวใดในนี่ตัวเดียว
มัก ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> บอกให้มักตัวเดียวกอดข้อกันมาเล่นบ่ออมน้ำโศก
แม่นค่ะ
ศูนย์กับหนึ่งนี่แหละครับออมน้ำโศกคนทองเนาะครับทวงหยังกับซีเมนแน่เนาะครับ
ว้าย
ลังเทือเนาะ
ลางเทื่อ
<laughs> ลังเทือครับบอกให้มักตัวหนึ่งศูนย์หนึ่ง
<laughs>
<laughs> นี่แหละครับเอาแคปหน้าจอได้เลยครับสำหรับแนวทางแอดเพนสิบหกกรกฎาคมหกสิบแปดนี้ครับเป็นสิบหน่วยบนไปถึงหลักสิบหลักหน่วยนี่แหละครับเอาเดี๋ยวผมจะเอาฉบับจริงงวดบังหันที่เพิ่นเขามาให้เบิ้งนำกันด้วยครับนี่ครับท่านผู้ชมอาจสีมั่วแน่ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าแสงมันเข่าหลายครับงวดบังหันนะครับห้าหกเจ็ดศูนย์ครับเข่าหกครับผมนี่แหละครับเลขออกสี่หกครับท่านผู้ชมเลขออกบนเนาะครับเขาหลักหน่วยครับผมสี่หก สี่เป็นหลักสิบหกเป็นหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเพิ่นวงไว้งวดที่ผ่านมาครับนี่คือวันที่นะครับหนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปดนี่ครับสองพันยี่สิบห้าครับนี่แหละครับเอาค่ะได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับแนวทางงวดใหม่กับงวดเก่าครับอันนี้ก็สิเป็นอ่าฉบับที่ผม อ่าเขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่แหละครับเอาแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมสำหรับแนวทางตัวเลขแอดเพ็ญมาด่วนๆครับ สิบหน่วยบนสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่ติดตามเพิ่นอยู่แล้วก็สิรู้เพิ่นดีเนาะครับเพิ่นให้แนวทางตัวเลขมาแบบนี้นี่แหละครับเอาฝากเป็นกำลังแรงใจให้อูน้ำชัยออมน้ำโศกให้เด้อครับนี่แหละครับรีบลงคลิปแรกด่วนๆ
ค่ะ
จักโมงเหรอออมน้ำโศกมื้อนี้แปดโมงเจ็ดนาทีครับมื้อนี้ครับอ่ารีบลงด่วนๆเนาะ
โอ้ ค่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิลุกใส่บาตรเช่นเคยเนาะ
เบ้ย <chuckles>
หลังจากมาบ้านห้วยยางบ้านห้วยยางนี่มันทางไงเนาะ
แม่นค่ะ
บ่เห็นปู่เถียเพิ่นเพิ่นมาจากโมงออมน้ำโศก
มาหกโมงนี่ล่ะค่ะ
หกโมงแต่ว่าเสี่ยงอยู่ดีเนาะ
<chuckles> มันหนทาง
ทางโค้งพร้อมเพราะเวลารถรถเลี้ยวนี่จะเลี้ยวกินโค้งมาทางเพียเลย
เนาะค่ะ
ตาย่านนี่แหละครับเอาเอสเพนครับผมออนน้ำโศกมักศูนย์กับหนึ่งครับ
<chuckles>
โอ้ศูนย์กับหนึ่งออกศูนย์หนึ่งเพียงได้เลย
ว้าย
วายดิ
เลขเข้านั่นแหละ
เลขเข้านี่แหละครับเอาฝากติดตามทั้งไทยทั้งลาวให้อูน้ำชัยเด้อครับผมนี่แหละครับคลิปแรกผ่านไปครับผมไทยคลิปนี้ก็สิอุดหนุนกาแฟเด้อครับผมกะเบิ่งซ่อมๆไปก็ได้ครับอูน้ำชัยก็อยากบอกราคาอยู่ดีครับท่านผู้ชมแต่ว่าพอกอมาเชียกับแม่น้ำเสียบอกว่าอย่าพึ่งให้เพิ่นโทรไลน์หรือแอดไลน์มาในเบอร์ที่พอเก่ามาเชียบอกเดี๋ยวผมจะไปถามอีกครั้งอยู่เด้อครับว่าราคามันจักบาทหรือว่าเท่าไหร่แต่ว่าลางเทียกะราคาเขาก็เอามาขายถูกกว่าเดี๋ยวเพิ่นสิว่าจังซี่เนาะครับกะลองเบิ่งครับโทรมาติดต่อสอบถามได้ครับถ้าบ่เอาก็บ่เป็นหยังครับถือว่าได้ความรู้อ่าบอกว่าราคาเท่าใดแล้วเนาะครับนี่แหละครับเอาแนวทางตัวเลขก็มีเพียงส่ำนี้ครับผมก็ขออนุญาตถ่ายคลิปอ่าอุดหนุนกาแฟอูน้ำชัยออมโศกเด้อครับ
ค่ะ
เอาไปเบิ่งนำกันครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยครับท่านผู้ชม
ครับ
มื้อนี้มาขายกาแฟเนาะ
อ่า แม่น
ออมน้ำโศก
อืมค่ะ
อ่ามียี่ห้อหยังมื้อนี้มานำเสนอ
ครับ
กาแฟ Daily Dean Coffee ค่ะ
ครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ดีๆเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ครับ เป็นกาแฟสมุนไพรครับพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
ครับ
หัวน้ำใช่กะลองชิมเบิ่งแล้วหอมดีกลมกล่อมครับ
ครับ
ยามมื้อเช้าก็พอได้อ่านั่งอัดคลิปชิลๆอยู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
นี่แหละครับเย็น
คือว่าบ่แม่นเป็นกาแฟเพื่อว่าเฮ็ดให้แค่ร่างกายสดชื่นนะครับผม
ครับ
ข้างในมี สี่สิบห้า สมุนไพรครับผมครับรวมอยู่ในนี้ครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับคันจะไล่หมดก็หลายโพดเนาะพ่อ
ครับผม สี่สิบห้า ตัว
แม่นครับ
คร่าวๆก็จะมีทั้งคอลลาเจนแล้วก็เห็ดหลินจือหลายๆอย่างครับพี่น้องเนาะนี่ครับผม
แม่น ครับ ในซองในกล่องนี้มีจักซองบ่
ยี่สิบซองครับ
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 อันนี้อยู่ได้นานถึงสองปีครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าคงสิบ่ฮอดสองปีดอกครับหมดก่อนครับท่านผู้ชม
ค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs>
เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยากจะให้ พ่อพลอยแม่ เอฟ ซี ได้ลองเอาไปทานไปดื่มเบิ่งได้ครับผม
ครับลองเบิ่งเพื่อสุขภาพเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
อุดหนุนอู๋นำไชยกับอ๋อมนำโชคในเด้อครับผมครับ
ครับผม นะครับ
จังใดกะ ทักไลน์มาครับผม
ครับเบอร์พอเก่ามาเชียร์ได้เลยครับ
ครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม
ครับอีกรอบกันนะพ่อ
ครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม
ครับเอาลองชิมเบิ่งกันนะบาดนี้หอมบ่
คือว่าเกามาเชียร์กับ ส่งดื่มสุกมือครับผมครับ
ครับ
รู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็ กระปี้กระเป๋าดีครับผม
แม่นครับ
ครับ
อู๋นำไชยก็ลองลองกินเบิ่งก็ รู้สึกว่า เข้มข้นดีครับ มีหวานกลมกล่อมนิดนึงครับท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
หวานบ่หลายเด้อครับผม
แม่นครับ
ออก ไปทางหอมแล้วก็มัน
ครับ
ครับที่สำคัญที่
สำหรับ สำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์
อ๋อ
บ่ควรรับประทานกับเด็กน้อยเนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
นี่แหละครับ
เอา
เอาลองเบิ่งครับท่านผู้ชม
ครับผม ถ้าสนใจ อ่าอยากได้กาแฟดีๆเอาไปดื่มครับพี่น้องทักไลน์มาครับผม
ครับ นี่ครับ เบิ่งกันไกลๆเลยครับท่านผู้ชม
ครับ
เอานี่แหละครับ
เอาฝากนี่เด้อครับ
อันนี้ส่วน
พ่อพลอยแม่เอฟ ซี
ส่วนผสมครับสี่สิบห้าครับยาวเลยครับ เดี๋ยวได้ไปเบิ่งกับจังอ่านเบิ่งกันได้ครับท่านผู้ชม
ครับผม
นี่แหละครับ เอาครับ นี่ครับสำหรับแม่
เอา
เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี อยากเห็นซองเนาะ
ครับผมนี่ครับผมเป็น
นี่แหละครับ
บรรจุอยู่ในซองยาวๆนี่ได้ครับพี่น้องครับผม
ครับ มียี่สิบซองนำกันเนาะ
แมนข้างในบรรจุด้วย ซองเล็กยี่สิบซองครับผม
ครับ
ถือว่าคุ้มค่ามากเลยครับพี่น้องครับลองเอาไป
ครับ
ดื่ม
ลองไปดื่มครับ
เบิ่งครับพี่น้องเนาะ
ส่วนราคาล่ะพ่อหรือว่าต้องโทรมาหาจั่งสิได้
แมนครับผม
บอกอ๋อต้อง
ทักไลน์มา
ครับ
ครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม
ครับ
ครับ เอาออมน้ำโชคว่าจังไดครับผม อ่าเรียนเรียนเชิญ
หญิงตั้งครรภ์กินบ่ได้ครับผม
อ่าเรียนเชิญพ่อพลอยแม่เพิ่นมาอุดหนุนเนาะ
อ่าพ่อๆ
ครับ
แม่ๆ เอฟ ซี ที่สนใจกาแฟเด้อค่ะ add LINE เข้ามาได้ค่ะ
ครับ
สอบถามราคานำค่ะ
ครับ
ครับ เอา
เอาครับนี่แหละครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อครับผมจังใดก็ขอให้พ่อพลอยแม่
ครับ
เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกัน
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ